ไปทางไหนดีอะ
ขึ้นไปเลย
พูดตรงนี้นะ
จ้า
ระวังเจ้านะเรือเนี่ย โอ้ยตรงนี้สิ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ใช่แล้ว
อะไรกันนี่นะ
จ่ายังจ่าด้วย
โอ้โหตรงนี้น่าดังเลย
ห้ามชี้ สาธุ เดินไปเรื่อยๆ <coughs> มาตรงนี้ นี่ก็เป็นพระพุทธรูป นอนนะครับ มากับเด็กๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ยังโล่งๆอยู่นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ต้องใส่แมสกันนะครับ ดูพามาดูทิวทัศน์นะครับ โอ้โห ผึ้งหลวงนะทุกคน อันตรายครับอย่าไปใกล้นะครับ จะเป็นทางขึ้นขึ้นมานะครับ มีหลายทางนะครับ นี่ยังไม่ถึงข้างบนนะครับ อ่าตรงไปจะมีซ้ายมือขึ้นไปอีกนะครับ ผึ้งใหญ่มากเลยครับ ดูครับทิวทัศน์นะครับ ตำบลป่าไผ่นะครับผม ฝนเพิ่งหยุดตกได้สองวันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ